สวัสดีค่ะ โจซีสันจ๋าสวัสดีค่ะ วันนี้ทักทายกันด้วยถั่วพลูค่ะเพื่อนๆ พี่น้องจ๋า วันนี้เราจะมาทำเมนูเกี่ยวกับถั่วพลูกันนะคะ ซึ่งจะเป็นยำถั่วพลูกุ้งสดค่ะ <laughs> ยำถั่วพลูกุ้งสด เมนูง่ายๆ ทานได้และก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือว่ายำถั่วพลูนี่นอกจากถั่วพลูแล้วเราก็จะมีหมูสับนะคะ มีหมูสับ มีกุ้งสดตัวใหญ่ๆเลยค่ะ วันนี้กุ้งตัวโตๆเลย เนี่ยค่ะ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็ไปทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ย โอเค ทีนี้เรามาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะน้ำซอสเนาะน้ำซอสยำกันแล้วนะน้ำยำอะนะคะ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะคะโจสีใช้น้ำเชื่อม น้ำตาลต้มอะค่ะ อือฮึ เราก็จะมาเคี่ยวนะคะ เคี่ยวน้ำตาล ปกติแล้วเขาก็ เขาก็จะใช้ น้ำตาลปี๊บเนาะโจสีใช้น้ำตาลเคี่ยวมาแล้วค่ะ เราจะมาเคี่ยวน้ำตาลใส่ ใส่มะขามนะคะ ใส่มะขาม สูตรโจสีเองนะคะ มะขามอันนี้เปรี้ยวมากเลยค่ะเพื่อนๆโจสีก็เลยใส่ไปนิดนึงค่ะ ไม่งั้นมันจะทานไม่ได้นะคะ มัน มันเปรี้ยวมากอะเอาลืมเปิดไฟ <laughs> ว่าอยู่มันคือโบโฮนพัดว่า <laughs> อ่าฮะ เราก็มาเคี่ยว น้ำมะขามใส่น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่คือน้ำน้ำตาลกับ อ่า ที่เราเคี่ยวนะคะ พอเราเคี่ยวได้สีนี้แล้วนะคะ เราก็เติม น้ำปลาลงไปเล็กน้อย อ่าฮะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอา หลังจากที่เราได้ เอ่อ ได้น้ำ น้ำปลา น้ำมัน มะขามเปียกนะคะ น้ำตาลเนาะ เราเคี่ยวไว้แล้วเราก็เอาหมูสับค่ะ ที่เรารวนไว้อะ เอามาลงเลยค่ะ เอามาลงไว้ก่อน เอามา คลุกเคล้าให้เขาเข้าเนื้อกันก่อนค่ะเพื่อนๆ อือฮึ คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อ แล้วก็ เอากุ้งสด กุ้งลวกนะคะ มาคลุกมะเคล้า มาแช่อิ่มไว้ก่อน <laughs> เรียกว่ามาแช่อิ่มไว้ โอเค หลังจากนั้นก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไป หั่นถั่วพูกันอีก กันอีกทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ผ่านไปประมาณห้านาทีค่ะเพื่อนๆ ที่จะซีอัน เขาเอิ่นยังเกาะ ทีนี้เราก็มายำกันเลยค่ะ เรามายำกันเลย ใส่ถั่วพลูเข้าไปพรึบ เคล็ดลับนะคะในการลวกถั่วพลูเนี่ย ลวก ตอนที่ลวกอ่ะ ใส่เกลือเข้าไปด้วยนะคะ มันจะได้สีสวยค่ะ ถั่วพลูเราจะได้มีสีสวยๆ อ่าฮะ ถั่วพลูแล้วก็ ถั่วลิสง ถั่วลิสงบด ถั่วลิสงบด แล้วก็ ใส่ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผา หอมๆเลยค่ะ เอา น้ำพริกเผาทำเองนะคะ แต่เจสีเลือกที่จะใส่น้ำพริก อ่า น้ำพริกหมู น้ำพริกกากหมูนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ ลืมว่าใส่น้ำพริก ใส่ เจสีจะใส่พริกไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าใส่น้ำพริก อ่า น้ำพริกเผาไปเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวแฟนทานไม่ได้ค่ะ แฟนทานเผ็ดไม่ค่อยเก่ง แต่สำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดก็ใส่พริกป่นเข้าไปอีกได้นะคะ อันนี้คนไม่ถนัดเลย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ อืม <laughs> คนไม่ถนัดค่ะ เดี๋ยวเอาออก เอาออก ตกรอบไปเธอ ฉันจะเอาอันนี้คน นี่ค่ะ อืม หลังจากนั้น ปิดท้ายนะคะ ปิดท้ายด้วย หอมเจียว ชอบหอมมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย แต่ใส่พอประมาณนะคะ มันจะอร่อย อย่าให้อะไรมากเกินไป แล้วก็ต้นหอมซอย ผักชีโรยหน้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลย โอ้ยลืมชิมลืมชิม เดี๋ยวเดี๋ยวชิมให้ก่อน หอมหอมเพื่อนๆ หอมมากเลยอ่ะ ยำถั่วพูของเรา ยำถั่วพู ยำถั่วพู เดี๋ยวชิมดูก่อน อืม อร่อยค่ะ อร่อย ตักเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ จะใส่จานเรียบร้อย พร้อมไข่ต้ม ไข่ต้ม เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยนะคะ สำหรับยำถั่วพูของเรา แซ่บๆค่ะพี่น้อง ปะไปแซ่บน้ำกัน